วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าของการโอนเงินผิด ก็ไม่มีเวลาที่จะตัดต่อคลิปขออนุญาตพูดสดเอาเลยละกัน ผิดพลาดกระตุกขัดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ เรื่องดราม่าเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นมาใครลองไปดูในโซเชียลก็ได้ตอนนี้ดารากำลังวิจารณ์กันหลายคน ก็คือผู้เสียหายเนี่ยเขาโอนเงินไปผิดบัญชีธนาคาร เขาก็เลยรีบโทรไปหา call center call center เนี่ยก็บอกว่าให้ไปที่ธนาคารที่เปิดบัญชี เมื่อไปถึงธนาคารที่เปิดบัญชี ธนาคารที่เปิดบัญชี บอกว่าโทรไปหา call center จะเร็วกว่า เมื่อคุยกันไปกันมาสรุปว่าให้ไปแจ้งความกับตำรวจ ผู้เสียหายคนดังกล่าว ก็เลยต้องยอมที่จะติดต่อหาทางติดต่อกับบัญชีปลายทาง เขาโอนเงินคืนมาให้ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเขาบอกเขาไม่มีคืนเพราะใช้แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมถึงล่าช้าอย่างที่ดาราเขาด่ากัน เขาบอกว่าธนาคารไม่บริการอย่าไปใช้เขาเลยธนาคารนี้ธนาคารนี้ซึ่งเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ต้องตอบอย่างนี้ต้องมองในมุมหลายมิติเนาะว่าอยู่ๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วอยู่ๆมีคนเดินเข้ามาหาคุณบอกว่าฉันโอนเงินผิดไป ห้าแสน บาท ยกตัวอย่างเฉยๆนะโอนเงินผิดไป ห้าแสน บาท ช่วยอายัดบัญชีโอนเงินคืนหน่อย ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารที่นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ คุณจะรู้ไหมว่ามันมีการโอนเงินผิดกันจริงๆ หรือว่ามีการโอนไปซื้อของแล้วเขาส่งของมาแล้ว หรือโอนไปใช้หนี้แล้วมันหลอกเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าโอนเงินผิด เจ้าหน้าที่ธนาคารไม่รู้ ในหลายๆธนาคารจึงออกลักษณะที่เป็นระเบียบ ผมต้องบอกว่าแต่ละที่ระเบียบไม่เหมือนกัน แต่ในหลายที่นะครับออกเป็นระเบียบว่าคนที่จะอนุญาตนะครับหรือติดต่อตรงนี้ได้ก็คือธนาคารที่เป็นสำนักงานใหญ่เท่านั้น ทำไมถึงให้ธนาคารที่เป็นสำนักงานใหญ่ก็เพราะว่าเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ผมไปดูรายละเอียดนะครับของแต่ละธนาคารมาเยอะเลย รายละเอียดไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ บางที่บอกให้ไปแจ้งตำรวจมาก่อนเอาหลักฐานมา บางที่บอกติดต่อได้เลย แต่จะมีระเบียบระยะเวลาซึ่งแต่ละที่ที่บอกว่าไม่เหมือนกันตีคร่าวๆว่าถ้าเป็นธนาคารเดียวกันเขาจะใช้เวลาประมาณ ห้า วัน โดยการติดต่อกับเจ้าของบัญชีปลายทาง แต่ถ้าต่างธนาคารเขาจะไม่ติดต่อกับเจ้าของบัญชีปลายทาง แต่เขาจะติดต่อผ่านไปทางธนาคารปลายทาง และให้ธนาคารปลายทางติดต่อกับเจ้าของบัญชีปลายทางเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยทุกธนาคาร ทุกธนาคารบอกว่าธนาคารไม่มีอำนาจในการอายัดบัญชีและโอนเงินคืน ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของบัญชี สุดท้ายก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งตำรวจ ส่วนถามว่าการที่ไปแจ้งตำรวจเนี่ย ตำรวจมีอำนาจไหม คำตอบก็คือว่าเมื่อไปแจ้งเนี่ย ตำรวจจะลงประจำวันไว้เฉยๆว่าคุณมาแจ้งความว่าโอนเงินผิด อ้าวทำไมตำรวจไม่ฟันธงไปชัดเจนหรือใช้อำนาจอายัด ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับที่บอกเมื่อกี้แหละ ว่าถ้ามีการโอนเงินไปซื้อของโอนเงินไปใช้หนี้อยู่ๆมาแจ้งความฝ่ายเดียว แล้ว ให้ตำรวจทำเรื่องไปอายัด ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการโอนเงินผิดจริงๆ แต่เป็นการใช้หนี้การซื้อของการชำระสินค้าต่างๆ คนที่อายัดก็จะซวย ดังนั้นสิ่งที่ธนาคารไม่รับและให้ทำไปตามระเบียบ ก็คือกลัวจะซวยเช่นเดียวกัน และตำรวจก็เหมือนกันไม่ได้รู้เรื่องนั่งอยู่ที่โรงพัก ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เขาก็จะลงไปแค่นี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด มันมีนักกฎหมายบางคนที่ไปอ้างว่ามีฎีกา เจ็ดห้าสองแปดทับสองห้าห้าสอง ว่าตำรวจมีอำนาจในการอายัดเงิน ก็ต้องตอบว่าฎีกาตอนนี้ค้นยากแต่ค้นจริงๆแล้วเจออยู่จริง แต่ตัดข้อความมาแค่ส่วนเดียวว่าตำรวจมีอำนาจในการอายัดเงิน ทั้งที่จริงๆฎีกาตอนนี้มีใจความว่ามีอำนาจในการอายัดเงินหรือพยานหลักฐาน อันมีมูลเหตุมาจากการกล่าวหาหรือการแจ้งความทางคดีอาญาลักษณะนี้ ดังนั้นมันจึงต้องมีการแจ้งความคดีอาญาเกิดขึ้น ถ้าไม่มีคดีอาญาจะไม่อยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ ทั้งนี้ทั้งนั้นการโอนเงินผิดเฉยๆยังไม่เป็นคดีอาญา แต่คดีอาญาเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อมีการยักยอกทรัพย์สินนั้นออกไป โอ้โห ผู้เสียหายก็ซวยสิ ก็หลักกฎหมายเป็นอย่างนี้พูดยากจริงๆ คราวนี้เรามาพูดถึงในมุมมองของผู้ที่ได้รับโอนเงิน โอนเงินผิด ซึ่งมันมีข่าวบอกว่าโทรประสานพยายามโทรตามหา ไม่ใช่เคสที่ผมพูดนะ แต่ผมพูดในหลายๆเคส เขาบอกว่าโทรประสานบัญชีปลายทางที่โอนเงินผิดแล้ว เขาไม่ยอมคุยด้วย เขาไม่ยอมที่จะตกลงโอนเงินคืนหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องบอกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดยักยอกในตอนนั้นเลยก็ได้ เพียงแต่ถ้าอยู่ๆคุณนอนดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน แล้วมีเงินเข้ามาในบัญชี ห้าแสน เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมันก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนโอนมา เลขบัญชีที่โอนมามันก็ขึ้นด้วย เอ็กซ์ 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 แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมา สองสาม อัน ก็ไม่รู้ว่าเลขบัญชีไหน คุณนอนอยู่ที่บ้านมีเงินเข้ามา ห้าแสน แล้วอยู่ๆมีคนโทรมาหาคุณบอกว่าช่วยโอนเงิน ห้าแสน ขึ้นมาทิ้ง เนื่องจากโอนเงินผิด คุณจะรู้สึกระแวงหรือไม่ เพราะมีข่าวต่างๆมากมาย เช่นแก๊งต่างๆ อ่า ผู้ฉ้อโกงทางระบบโซเชียล หรือแม้กระทั่งพวกยาเสพติดที่มันเคยมีข่าวมาแล้วว่าใช้วิธีการโอนเงินเข้าอีกบัญชีหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจะให้ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่น บาท หรืออะไรก็ตาม แต่โอนที่เหลือคืนมาเข้าบัญชีนี้ให้ทิ้ง ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นการหลอกผู้ต้องหาโอนเงินอีกบัญชีหนึ่ง หรือเป็นการซื้อขายยาเสพติดโดยไม่ให้ผ่านบัญชีกันโดยตรง แต่โอนไปเข้าอีกบัญชีหนึ่ง แล้วเอาเงินล่อ และให้โอนส่วนที่เหลือไปอีกบัญชีหนึ่ง ถ้าคนโอนไป คนที่รับโอนโอนไปอีกที่หนึ่ง แล้วมันเกิดเป็นเคสพวกนี้ขึ้นมา เขาจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมไปด้วยทันที หลายคนก็เข้าใจ ก็เลยไม่อยากจะคุยกับคนที่โอนผิดว่าจริงไม่จริง ให้ธนาคารมาขออายัดเอง นั่นก็คือมิติของคนที่โทรไป เป็นคนที่ปลายทาง ซึ่งเขาไม่รู้ก็ให้จินตนาการเองว่าคุณนอนอยู่บ้านแล้วมีเงินเข้ามา ห้าแสน อยู่ๆมีคนโทรมาบอกว่าช่วยโอนไปบัญชีนี้ทิ้งโอนคืนมาทิ้งเลขบัญชีนี้โอนเงินผิดอ่ะให้หมื่นหนึ่งก็ได้โอนมาแค่สี่แสนเก้า เอาถ้าโอนไปแล้วมันเป็นการซื้อขายยาเสพติดหรือมีการฟอกเงินก็ซวยไปด้วยเขาก็ไม่อยากคุยเขาต้องการให้ธนาคารอายัดเงินและเอาคืนไปเองโดยไม่เกี่ยวกับเขานี่ก็คือมิติและมุมมองในหลายๆด้านเนาะทำไมเรื่องนี้มันช้าเพราะว่าระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องข้อเท็จจริงความดราม่าเรื่องพวกนี้มันเป็นอย่างที่ผมเล่าเนี่ยแหละครับ